สวัสดีครับทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zombie War กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะเป็นคิวของเจ้าตัวที่มีชื่อว่า Chopper ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้คือพระเอกของเราในวันนี้ แต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นะ ผมจะเล่นอยู่2ร่าง ร่างแรกก็คือ Chopper Garlic ระดับจักรพรรดิกับ Chopper Cherry Bomb ระดับจักรพรรดิผมจะเอา2ตัวนี้ไปตบซอมบี้ทั้งหมดภายในเกม มาดูกันว่าผมจะสามารถชนะได้ไหม ครั้งนี้เราไม่ใช้วอลนัทครับ เอ้ยใช้อยู่แต่ว่าใช้เป็นส่วนผสม แต่ว่าเราจะไม่ใช้ obsidian อยู่แล้ว เพราะว่า เราตึงครับผม กด อย่าไปคิดเยอะ และผมก็ลืมเอาตัวก๊อปปี้มาด้วย เอาตรงๆด่านนี้ตัวก๊อปปี้แบบไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่เลยนะ มา ถึงเวลาใช้สูตรเดิมของเรา แป๊บหนึ่ง ซอมบี้ฝากหน่อย ผมไม่อยากฟาร์มพระอาทิตย์นาน เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ลืม Pea Shooter ได้ไงเนี่ย ลืมอะไรไม่ลืม Pea Shooter เรียบร้อยฮะ วางเลย Cherry Bomb Cherry Bomb มาก่อนเลย เปิดราวแรกเปิดด้วย Cherry Bomb วางเป็นฟันปลาดีกว่านะเอ้ยมี6เลนนี่ เออ ใช่จริงด้วย มันมี6เลน วางแบบนี้ วางสลับกันไปมา มา วางให้เต็มๆก่อน ตาลิก มับ มับ มับดิ มันทำไมไม่มับ มับไหม มับ เออ มับ ก๊อปปี้ กาลิกกับเชอรี่บอมบอม พืชก็กินอร่อยเลย อร่อยไหมพืช อร่อยไหมครับ สั่งเพิ่มอีกได้เลยนะครับ ถ้าต้องการ มา ก๊อปปี้คืออะไร ไม่รู้จักครับ วางสดบทไม่มีไปดี ผมจะสร้างให้มันเต็มท้องถนน ในเร็ววันนี้ เขาเรียกว่าโจกยับครับ ซอมบี้ก็กินของกูนานนาน เป็นอะไรพืชกูเก่งเหรอ เอาดี เอาดี เล่นเสียงเล่นเสียงเฮ้ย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 หมับ อย่านะครับอย่านะครับ อะไรอะไรจะทำอะไร ดูรุ่นด้วยน้องดูรุ่นด้วยครับดูรุ่นด้วยอย่า ห้าวเป้งกระเทียมดอง จุกหลบครับจุกหลบครับ เป็นไงเจอระบบการจุกหลบ นี่นี่นี่ สร้างทั้งวี่สร้างทั้งวัน บึ๊บ อะไรครับ ทำอะไรครับ อะไรครับผู้ก๊อปปี้เลย ไม่ได้ก๊อปปี้มานานมากแล้ว เขาเรียกว่าจุกยับแบบนี้จุกยับนะจุกยับนะ3ตัวผ่านไป3แถวผ่านไป ซอมบี้เดินเร็วหน่อยได้ปะ ซอมบี้ก็เดินช้าอย่างกับเต่าเลย ห้าวไงเกมนำแล้วเราห้าวไง เกมนำแล้วเราปากแจ๋ว ตอนนี้เอ้ากูไปขุดทิ้งทำไมอ่ะ กาลิกกาลิกต้องมาแล้วนี่กาลิกนี่กาลิก ผมจะให้กาลิกสับฟันปลานะ สลับฟันปลากับกาลิก นี่ บอกเลยอย่างตึงอะ นี่ โคตรที่จะตึง ปังโปเลเย่ มา ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่แล้วไง มาดิตัวใหญ่ดูเลือดดูเลือดดูเลือดด้วยตัวใหญ่ มาดิตัวใหญ่แล้วไงจ๊ะตัวใหญ่แล้วห้าวเหรอ ตัวใหญ่คิดว่าทำอะไรก็ได้เหรอ มันไม่ใช่นะ มันหมดยุคของมึงแล้วอ่ะโทษทีนะ ยุคนี้มันยุคกูอ่ะ กดกันมืออีกอ่ะดูดิดูเมาส์ผมอะ เมาส์ผมนี่ผมอัพเมาส์ผมมาด้วยความเร็ว 80,000 กิกะวัตต์ต่อวินาทีอะไรอ่ะขี้โม้ไปเรื่อย อะไรครับกาลิก กาลิก เขาเรียกว่า อยู่แบบฟันปลา ชึบชึบ พีชูเตอร์มาพีชูเตอร์มา ก๊อปปี้ จับโยกเลย โอ้ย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 โหดนะโหดนะ โหดนะครับโหดนะครับ อย่าโหดนะครับเอ้า จับโยกครับจับโยกครับ จับผิดก็แค่จับโยกใหม่ครับ ก๊อปปี้ครับ ก๊อปปี้ครับก๊อปปี้ครับ มาแล้วครับ ผมจะตั้งอันนี้ให้หมดก่อน ตั้ง chopper ไว้ โอ้ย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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตึงนะตึงนะตึงนะตัวใหญ่ตึงนะ เฮ้ย สวยละ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรทางนั้นนะไม่มีอะไรในกอหญ้าเมื่อไหร่ถุงมือกูจะ cooldown เสร็จ เมื่อไหร่เรียบร้อยปึ๊บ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  wave 2อยู่เลยเหรอ น้อยจังอะ นี่ wave 2เหรอ ให้ตายเถอะผมเอาแค่นี้หน่อยผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน เอา ลืมไปว่าต้องมีข้างหลังด้วยสินะ กูจับโยกกูแดก นี่มา เซตนี้แหละ เซตโหดเซตตึง เซตโหดเซตตึงเซต number one number god เอามา เอามาให้หมด เรียบร้อย กาลิก อะไร กดกดกดนึบ นึบ มันผสมมัน cooldown นานมากเลยนะพวกเนี้ย ผมก็อยากให้มัน cooldown เร็วๆกว่านี้นะ มันจะได้แบบ ทันใจอันนี้แบบไม่ทันใจไวโจเลยวะ ตึง ตึงมันจะกี่นาทีกันว่าเกมเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะนาน เพราะว่ามันโจมตีแบบตึบ ข้างหลังเข้าหลังเข้าทำไมอ่ะ คือมึงลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ากูอ่ะเป็นใคร เพราะว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันที่เหลือผมจะเอาชอปเปอร์อันนี้มาแล้ว เนาะ นี่ตุ่มตุ่ม เอา อะไร โอ้เจริญพร ก๊อปปี้มา อันนี้ออกอันนี้เข้าอันนี้ขุด ขุดหนี กาลิก กาลิกอย่าเพิ่งกาลิกเราต้องสับฟันปลากันนะมันเป็นกฎครับมันเป็นกฎ ฟันปลาคือฟันปลาครับ กาลิก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กาลิกต้องอยู่กาลิกต้องอยู่ตรงนี้เอา กาลิกต้องอยู่ตรงนี้นะ ให้ตัวใหญ่มึงอย่ามั่วดิ ตัวใหญ่ชอบมั่วเลน ตัวใหญ่ชอบมั่วเลนนะ มึงเอากูไม่ลงหรอกเพื่อน มึงจะเอากูลงได้ยังไง มา สีแดงอันนี้ต้องเป็นกาลิก บับ บับ เฮ้ย ไหวบ่นี้ไหว ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเป็นกาลิก ตัวสีแดง อึบอึบ ปึ๊บแดงแบงปึ๊บอันนี้กาลิก เราต้องสับฟันปลา นี่ เรียบร้อย เห็นไหมเราสามารถล้มตัวใหญ่ได้ เพราะเพียงแค่ตัวเราเท่านั้นเอง นะครับผม แต่ว่าแถวนี้เราจะเอาเป็นแถวสุดท้ายแล้วนี่ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วกูจะสลับกับกาย นี่เรียบร้อย ในที่สุด แล้วผมก็จะเอาพืชตัวอื่นมาเล่นสักที เอาเห็ดแล้วกัน เอาพีเตอร์เห็ดน้ำแข็งแล้วกัน พอตึงๆ 1 2 3 4 ตุ่ม 5 6 7 บับ ทหารถือปืนแบกปืนโบกตึก ทหารถือปืนแบกปืนโบกตึก พร้อม กระจายเลย กระจายทั่วทุกสารทิศ ทหารถือปืนแบกปืนโบกตึก ทหารถือปืนแบกปืนโบกตึก มา เขาเรียกว่ากระจายทุกแถวให้มีความเท่าเทียมกันนะครับผม มาดี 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 มาจ้า Come on man มับ กัด กัดแล้วพ่น กัดแล้วพ่น เอาการิกไปจ้ะ เอาการิกไปจ้ะ ตบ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  มีน้ำแข็งให้ด้วยนะ ถ้าอยากได้มีน้ำแข็งให้ด้วยนะจ๊ะ มาเลย มาเลย Come on man Come here bro เร็วสุด เร็วสุดเท่าที่จะเป็นไปได้หน่อยจ้ะ อยากสู้กับซอมบี้ที่สูสี แต่ที่เห็นนี้ normal มา เป็นไง เราไม่ต้องใช้ออกซิเดียมนะ เราใช้การิก การิกกับชอปเปอร์เชอรี่ ก็สามารถชนะได้แบบสบายใจ มาดี ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า กัด กัดแล้วยิง กัดแล้วยิงนะ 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 ต้ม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  ตัวใหญ่มันถึกมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ทับหน้ากูหนาวะ โทษทีน้อง พอดีว่าทับหน้าพี่หนาเกิน ทับหน้าพี่หนาเกินก็อย่างนี้แหละ โอ๊ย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  มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ อันนี้คือปรับเร็วสุดแล้วนะ ถ้ากูไม่ปรับเร็วสุดเนี่ยกูจะจบกี่โมงวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เด้อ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  เนี่ยโอเค ชนะเลิศ ตัวละครลับคนนั้นมันไฟ และในที่สุดก็ชนะเลิศสำหรับ EP นี้ก็จบไปแล้ว ไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ